เมื่อกี้อาจารย์บอกว่ายุบสภาเนี่ยมันแค่ลดแรงกดดันแต่มันไม่ได้แก้ปัญหา แล้วจริงๆมันถ้ามันจะแก้ปัญหามันต้องทำอะไรอะคะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs>
คือคือถ้าตอบแบบนักกฎหมายรัฐธรรมนูญตอบแบบชุยๆก็บอกว่าก็ต้องร่างรัฐธรรมนูญใหม่อะไรเงี้ยแต่จริงๆปัญหามันไปเยอะกว่านั้นก็คือเรื่องกลไกมันถูกยึดกุมด้วยเครือข่าย
อืม
อำนาจนอกระบบอะไรต่างๆซึ่งซึ่งเราไม่รู้มันจะทำยังไงกับกับตรงนี้
แต่ถ้าเกิดยุบสภามองในแง่ดีบ้างนะเผื่อจะมีโอกาสบ้างคือว่าเนี่ย เอาพรรคการเมืองใหม่ๆอ่ะหรือแนวอย่างอะไรนะ พรรคประชาชนหรือพรรคการเมืองแนวอย่างเงี้ยที่จะมาอีกนะมันมีโอกาสเข้าสู่สภามากกว่ากลุ่มอำนาจนิยมเดิมๆอยู่หรือเปล่า
มันมันกลับไปที่เรื่องเดิมที่ทุกคนพูดซึ่งผมก็พูดก็คิดว่าเขาพูดถูกก็คือ
ครับ
ชนะเลือกตั้งไม่ได้บอกว่าได้ตั้งรัฐบาล
อืม
ใช่ไหมคือคือมันก็มีกลไกรอ มีศาลมีกกตมีอะไรที่คุณพร้อมจะสะดุดได้ทุกเมื่อนะ
อืม
ตอนนี้ทุกคนก็เห็นทุกพรรคมีแผล
อืม
มีคดี
ค่ะ
ค้างอยู่อันนี้มันแสดงให้เห็นเลยว่าเออ ยุบมันก็แก้ปัญหาชั่วคราวแต่ว่า
อืม
ยังมีกลไกจำนวนมากซึ่ง
อืม
ซึ่งพร้อมจะทำให้คุณสะดุดหกล้ม
ค่ะคือถ้าเรามองออกมาภาพกว้างหน่อยเนี่ยนอกจากคุณแพทองธารคุณทักษิณที่มีคดีในระยะเนี้ยที่เราจะเห็นผลกัน
ครับ
คดีที่ยังติดพันอยู่ก็คืออย่างอดีตสสพรรคก้าวไกลเนี่ย
สี่สิบสี่คน
สี่สิบสี่ ซึ่งปัจจุบันเป็นสสพรรคประชาชนประมาณ
อืม
ยี่สิบห้า
ครับ
อันนี้คดีก็ยังคาอยู่ ถ้าไปทางฟากพรรคภูมิใจไทยก็มีเกี่ยวพันกับคดีหัวสว
อืม
เราเห็น ทุกขั้วการเมืองมีชะงักติดหลังอย่างที่อาจารย์บอกในสถานการณ์ที่ทุกขั้วการเมืองพร้อมจะ ถูกทำให้สะดุดล้มได้ตลอดเวลาเงี้ยค่ะ ภาพการเมืองข้างหน้ามันเป็นยังไง
ไม่รู้แต่แต่ผมอะผมผมผมเป็นเพื่อมองโลกสวยนะ ผมนี่เชียร์เรื่องยุบสภานะคือเชียร์เพราะอะไรไหม
ค่ะ
คดีนี้ก็ว่าไปนะจะติดจะค้างว่าไปแต่ว่ามันเป็นโอกาส ที่จะพิสูจน์ว่าพรรคการเมืองคุณรักษาสัญญาหรือไม่เช่นผมประกาศต่อว่าเขาบอกเฮ้ย
อืม
จะเดินหน้าแก้รัฐธรรมนูญต่อจะเดินหน้าที่จะแบบลดอำนาจหรือยกเลิกอำนาจศาลรัฐธรรมนูญองค์กรอิสระทั้งหลายจะเดินหน้าปฏิรูปกองทัพแล้วเที่ยวนี้ผมคิดว่าคนจะมองมากขึ้นคือมันไม่ใช่แค่พูดไง <laughs> ดูว่าทำจริงหรือเปล่างั้นอย่างน้อยมันเป็นช่องของการที่จะ สัญญาประชาชนว่าจะแก้ไขอะไรจะเดินหน้าเรื่องไหนไอ้สิ่งที่เป็นอุปสรรคทั้งหลายที่รัฐธรรมนูญปีหกสิบจะทำไม่ทำเนี่ย มันก็เป็นการเปิดช่องทางใหม่นะอีกอีกรอบหนึ่งอันนี้มองแบบ ทุ่งลาเวนด้ามากนะ <laughs> อย่างเดียวตรงนั้น
อืม อาจารย์มองไงคะทุกพรรคมีชะงักติดหลังอยู่
มันก็ล้มแปะล้มแปะนะครับ
อืม
<coughs> แต่ว่าคดีความหนักเบาไม่เท่ากันนะ
อืม
คดีอย่างของที่ คุณแพทองธารหรือคุณทักษิณโดนเนี่ยมันกระทบ อะไรบุคคลสำคัญของพรรค
อืม
ที่ที่เป็นแกนของพรรคอะโดยตรงถูกไหมครับ
ครับ
หัวสวมันก็จะไกลจาก ก็จะไกลไกลไกลออกจากตัวพรรคหน่อยเพราะว่ามันต้องมาโยงว่าการหัวเนี่ยมัน มันต้องถูกทำโดยพรรคซึ่งอันนี้ผมไม่รู้มันจะโยงได้ถึงขนาดนั้น
อืม
แต่ผมก็มีชื่อทั้งคุณเนวินทั้งคุณอนุทินอยู่นะ
ง่ายง่ายมาแค่ไหน นะครับ อีกอย่างมันก็เป็นเรื่องของอะไรครับ คดีคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยจะอ่านคำวินิจฉัย
อืม สิ้นเดือนนี้แล้ว
สิ้นเดือนนี้แล้ว
ครับ
อันนั้นยังอยู่แบบอีกไกลซึ่งเรารู้สึกถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นอัยการสั่งไม่ฟ้อง
ค่ะ
อะไรปุ๊บก็ มันก็พับไปนะ
อืม
เอ่ออีกคดีของแต่ของของประชาชนนี่เออสี่สิบสี่สสนี่นี่ก็ อันนี้ก็จะเป็นอีกอันที่สำคัญว่า
ค่ะ
หลายคนเป็นเรี่ยวแรงเป็นเป็นอะไรเป็นเป็นดาวหรือว่าเป็น
อ่า แกนหลักละ
แกนหลักอ่ะก็ก็จะหายไป
ค่ะ
ที่ที่จะเห็นก็คือการผลัดไปอย่างแบบรวดเร็ว
อืม
แล้วก็ล้มแปะล้มแปะอย่างเงี้ยคือรัฐบาลอะไรต่างๆคือคือผมเข้าใจว่าเอ่อ การบริหารประเทศเนาะ การเมืองอะไรเงี้ยมันก็ต้อง ประสบการณ์มันก็เป็นของสำคัญทีนี้
อืม
การที่ ทำลายล้างกันอย่างเงี้ยทำให้ ทำให้เอ่อ การเมืองเราเนี่ยมัน มันขาดประสบการณ์อันนี้เรื่องจริงซึ่งซึ่งทำให้การตัดสินใจการบริหารประเทศอะไรก็จะมีปัญหาอีก
ค่ะ
พรรคการเมืองจะชนะด้วยกระแสนะฮือเข้ามาแต่ว่าพอคนที่ไม่มีประสบการณ์เข้ามาอยู่ในระบบเนี่ย การขับเคลื่อนนโยบายตัวเอง สัญญาไว้มันมันอาจจะไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะ
อืม แต่มันก็ทำให้การเมืองมันสะดุดตลอดเวลา คืออยู่ดีนายกก็หลุดไป อยู่ดีสสจำนวนหนึ่งก็หายไปจากสภา มันทำให้ทุกอย่างมันดูไม่มีเสถียรภาพเลย
คนก็ คือพอแล้วพอมันเป็นอย่างนี้เนี่ย คนเราไม่ใช่สัตว์ที่ฉลาดมากนะคืออันนี้เราก็ยอมรับนะนะแต่คือหมายถึงว่าพอเป็นอย่างเงี้ยมันก็จะมีคนนึงเกิดความฉลาดขึ้นมาก็จะบอกว่าเนี่ยเห็นไหมสมัยก่อนตอนที่เป็น กึ่งเผด็จการอะไรเงี้ยอันนั้นสงบดีกว่าตั้งเยอะแล้วก็คือคือไม่ได้มองว่าจริงๆอ่ะ ไอ้ไอ้ระบอบอย่างเงี้ยมันเป็นสาเหตุของความไร้เสถียรภาพของทุกวันนี้กลับไปมองว่าเนี่ยประชาธิปไตยเป็นสาเหตุที่ไร้เสถียรภาพถ้างั้นเรากลับไปสู่ระบอบนั้น
ค่ะ อืม
ก็ดีคือ เมื่อเราก็เห็นตัวอย่างในหลายๆประเทศเนาะเวลาการเมืองเลือกตั้งมันล้มแปะล้มแปะล้มแปะสุดท้ายเนี่ยไอ้พรรคที่มันได้ชนะหรือมันครองอำนาจขึ้นมาจริงๆอ่ะ คือพรรคอำนาจนิยม พรรคเผด็จการเพราะมันสัญญาว่าต่อไปนี้ไม่มีแล้วสสมา อะไรโกหกกับประชาชนหรือว่า มาวิ่งเต้นมาทำอะไรก็ รวบอำนาจหมดแล้วก็ แล้วก็ พาประเทศเข้าสู่หลักอำนาจนิยม